พอแล้วไป
ไม่ได้ด้วยอ่ะเอ็นเหมาผมเจีย
เด๋ยวผมบอกใจเย็นก่อน
เดี๋ยวมีไม่จับอยู่
ไม่เอ็นเหมาผมเจอครับ
เรามีไม้จับอยู่
ทำไมพิษเอาปีมาจับได้ไหมนะ
อ่า เอา
เอามา นี่แม่อยู่เนาะ
มันปิดอะไรนี่
เดี๋ยวเอาไม้จับมาเอามานี่
ทำอะไร
เอาเป็นไม้จับ
ครับ
นะครับของท่านพัทลุงลงวันที่ 13 ธันวาคมท่านเพิ่งออกไม้จับนะครับนะ ด้วยน้องเนี่ยครับ ชื่อลูกเบานะ รวมกันหลักทรัพย์ นะครับที่เป็นของผู้มีอาชีพกสิกรรม บรรดาที่เป็นผลิตภัณฑ์ พืชพันธุ์ที่ได้มาจากการกสิกรรมนั้นในเวลากลางคืน โดยรวมกระทำความผิดด้วยกันตั้งแต่ต้องคนขึ้นไปโดยใจยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำความผิดหรือการพาทรัพย์นั้นไปเพื่อให้พ้นการจับกุมนี่ปีอ่านในความดีเดียวเลยนะนี่คือกก
ครับ
นะ
มาแต่ไหนเรา
ลักๆคือลักทรัพย์ นะเราได้จะทราบอยู่
ไปได้ถึงตามนะ
ตากมาแต่ไหน
ไม่เล่นตีน้อยครับ
นะ คือมันเป็นของเขาบอกปากยุ่นนะอย่างนี้คดีนี้
วันที่ 13ตันว่านี่
ไม่เพิ่งออกไม่จับมันเพิ่งออก
วันไม่ใช่วันเกิดเหตุไอ้เนี่ย แต่
คือ
วันไหนไม่ออก
ว่า
แต่ถึงในคดีแล้ว
เราอีก
ก็ดีอันละเจ๊งไปเลยอะไรเงี้ย
คดีรวมกันลักทรัพย์
การเลยละบูว่าลักอะไรแล้ว
คือผมไม่ได้ลักกันใช่ไหมผมมาตาม
เตียนี่
เอาฟังนะ
ไม้จับ
นี่มันเป็นไม้จับ นะ เป็นไม้จับเข้าใจไหมพอเป็นไม้จับปั๊บคุมตัวเราเนี่ยไปที่โรงพักปากยูน
ครับ ครับ
นะหลังจากนั้นเราอ่ะจะได้ไปกบไปงานสอบสวนว่าคดีเนี้ยสาเหตุมันเกิดจากอะไร
ครับยังนี่พี่
เดี๋ยวผมใกล้เดี๋ยว
มันกลับโดยปกตินะ พอว่าเก็บไปปั๊บพอเราไปที่ร้อยเวรก็จะชี้แจงว่าสาเหตุอะไรในการออกหมายจับถึงปีไม่แจ้งพนักงานสอบสวนนะปีเป็นชุดจับกุม นะปีจับมาไล่คนเหลือก็ไม่เคยต้องใช้ในเรื่องของหมายจับพอปีอธิบายชัดเจน นะ เมื่อกี้ก็ไปดิ
ไม่เนี่ยจะไปเลยเบื่อไม่ได้บอกกันเลย
เหลือนี่
ไม่จับ
แต่นี่มันก็
รวมกันหลักทรัพย์
ห้ามี
หลักทรัพย์ต่อเดียวได้ไปพบร้อยเวรซึ่งตรงไหนตามไหม
แม่ไปแม่ตามไปเลย
แม่ไปตามที่โรงพักปากยูนนะครับนะแต่เดี๋ยวไปพอแล้วในส่วนโน้เพราะว่าก็ว่าบางที่เราอยู่โน้กับข้าไปแล้ว
ไปใกล้ไปก็ได้จ้ะ
นะในป่าแต่ตรงนู้นในป่าปามนู้นเนี่ย โอ้นะ อย่าในความไม่นะอีกสักรอบหนึ่งความจริงแล้วก็ให้เราเล่
ครับ
หนึ่งถามก่อนเราเป็นบุคคลตามหมายจับนี่ไหม
ครับ
รูปเราเนาะ คือนายณัฐพงศ์นะ โดยเป็นบุคคลตามหมายจับของศาลจังหวัดพัทลุงนะตีจ513/2566นะลงวันที่13 ธันวาคม 2566นะถึงตรงห้าว่ากระทำความผิดฐาน รวมกันหลักทรัพย์ที่เป็นของผู้มีอาชีพกสิกรรมบรรดาที่เป็น ผลิตภัณฑ์พืชพันธุ์ที่ได้มาจากกสิกรรมนั้นในเวลากลางคืนโดยรวมกระทำความผิดด้วยกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปโดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิด หรือการพาทรัพย์นั้นไป หรือเพื่อให้พ้นการจับกุมนี่ไหนก็ว่า โดยหลักก็คือการลักทรัพย์
ครับ
นะในข้อนี้ เรารับทราบไปนะว่าในข้อที่ถ้ามารับทราบไหมในข้อนี้
ไม่ครับ
เราไม่รับทราบนะแต่เราเป็นบุคคลเดียวตามหมายจับนี้ไหม
ครับ ครับ
เรารับมาเป็นบุคคลเดียวกัน
รอในเดือนนี้ผมไม่ทำอะไรเลย
ไม่ไอ้นี่ไม่ใช่เดือนนี้อาจจะเป็นเรื่องไล่เดือนมาแล้ว
ครับ
ละเอียดละเอียดอยู่ที่พนักงานสอบสวนเนาะ
แต่ว่า
ครับ
อาจจะเป็นเรื่องไม่ใช่ว่าเป็น2
อยู่ที่สำนวน
เดือน 3 เดือนเขาอาจจะรวบรวมหลักฐานเพื่อจะออกหมายจับเพื่อหลักฐาน แน่นแน่นแล้วก็เลยออกหมายจับนะแต่ว่าในเบื้องต้นเพราะว่าพี่ลงว่า
ครับ
เราปฏิเสธนะในข้อนี้นะแต่เรามา
ครับ
จากพบอยู่ที่ตายผม
เป็นบุคคลตามหมายจับนี้ หลังจากนี้ปีควบคุมตัวไปที่สภ.ปากยูนนะ
ครับ
จึงว่าพอตรงสภ.ปากยูน และแจ้งให้เมทราบแล้วในการควบคุม ก่อนจับกุมเนี่ยเรา มีอาการไม่สบายหรือเจ็บกายได้บ้างไหม
ไม่
ร่างกายปกตินะเจ้าหน้าที่ไม่ได้ทำลายร่างกายอะไรที่นะ
ครับ ครับ
เจ้าหน้าที่จุดจับโดยลักเนี่ยเป็นจุดต้องตยดจังหวัดพัทลุงนะครับนะ จุด ปราบปรามยาเสพติดของตยดพัทลุงนะแล้วก็จุดกล้องสอบสวนกลางกล้อง ใต้ตัวปปหรือว่ากรมโด นะรวมในการจับกุมเราครั้งนี้
ครับ
นะ
แม่ตัวไปบิวกัน
ตัวแกได้ให้ไปโรงพักก็ได้ไม่ต้องกลัวก็ไม่พาไปอื่น
ครับ
นะ ไอ้บีจีเจงเข้าใจเลยนะ ซึ่งมีได้ถือว่ากองใจเลยมั้ง
ไม่
ที่ไม่เกี่ยวกับคดีนะพอคดีนี้น้องต้องไปทำเลยเว้น
ครับครับ
นะ โอเคนะ ขณะนี้บันทึกจับกุมเสร็จแล้วนะ น้องเบก็ได้ ทราบแล้วไหนก็ฮะแล้วก็เซ็นรับรองมาแล้วว่า ตามบันทึกจับกุมนะลงรายชื่อโดยตัวเองนะโดยเจ้าหน้าที่ไม่ได้บังคับผู้เข็นแต่หรือว่าทำลายร่างกายเราเนาะ
ครับ ครับ
ในข้อกล่าวหาเนี่ย ที่ว่าพี่แจ้งให้ทราบแล้วเนี่ย เรายังยืนยันว่าให้การบันปื้อมั้ง เอาของบอกได้ เอาตามเจตนาของน้องเลยไม่ต้องกลัว
ผมบอกไม่ถูก
ให้การในเนี้ยในก็ว่าหลักทรัพย์เนี่ยซึ่งปีได้ตั้มพนักงานสอบสวนแล้วก็ว่าเป็นการ ลักนะขโมย ปั๊มนะ ถึงเนี้ยเราปีตามอีกครั้งหนึ่งนะก่อนที่จะส่งพนักงานสอบสวนเนี่ยว่า ในข้อนี้เราให้การมันเบื่อ อย่างให้การปฏิเสธเหมือนเดิมไหมหรือว่า กลับใจว่าให้การรับสารภาพ
หลับก็ได้
เอาได้อย่าง
<laughs> หลับก็ได้พี่
ครับทำไมถึงรับเอาเมื่อกี้ตอนที่ว่าจับเราปฏิเสธอยู่
ผมไม่เห็นอะไรดีอ่ะโจ
ไม่ได้ที่
ครับ
ก็ปีแจ้งเลยว่ามันเป็นการในไม่จับก็เราเห็นเลยไหมตอนไม่จับปีอะไรไหม
ผมไม่เข้าใจดีตอนนั้น
ไม่เข้าใจแต่ตอนนี้เริ่มเข้าใจแล้ว
ครับ ครับ
ว่าเราหลักปั๊ม ถึงเราตอนนั้นเราหลักปั๊มของส่วนใคร นึกออกไหม รู้ว่ามาเกินเราจำไม่ได้
ไม่อะนึก ไม่ใจเลยไม่รู้เจอนะ
ไม่รู้เจอ อันนั้น ในบันทึก จากปฏิเสธเราไม่กันมารับสารภาพ
ครับ
นี่เจ้าหน้าที่ได้ข่มขู่เราไหมให้รับสารภาพนี่
ไม่ครับ
ถ้าได้ลักๆที่เรารับสารภาพพอได้เหรอ ว่าปียักดูเจตนาเราเมื่อว่าตอนจับหรือว่าตอนเมื่อกี้เรายังยืนยันเราปฏิเสธไง เอาตอนนี้ทำไม
โทษมันได้น้อยลงครับ
เปิดตัวเราด้วย
ครับ
แต่เรา การที่รับสารภาพคือเราต้องกระทำความผิดด้วยไง เรารับไหมว่า
หลับกับพิษนั่นเนี่ย
เราได้การมวยจริงใช่ไหม
ครับ
การเดียวปีแก ในบันทึกไอ้นะว่าเรารับสารภาพตัวเราก็กล่าวว่า
ครับ
นะเปิดเป็นประโยชน์กับตัวเราเอง
ครับ
นะถึงในการควบคุมตัวนี้เจ้าหน้าที่ได้ทำลายร่างกายไหม
ไม่ครับ
ไม่มีนะแต่เจงเหมได้มันที่ปีโวกันนะ
ครับ
โอเคกันนะ